สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเฒ่าจะพามาชม บอนอีกหนึ่งตัวนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่านางเสือดาวค่ะ กำลังออกดอกเลย นางเสือดาวก้านจะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวก้านเป็นสีเขียว สะดือสีแดงค่ะ ใบเป็นจุดแดงๆค่ะ อันนี้ใบแก่นะคะ ใบอ่อนจะสวยมากเลย ใบอ่อนจะสะท้อนแสง ออกม่วงๆแดงๆเลยค่ะ ต้นนี้ สะท้อนแสงสวยมากค่ะ ใบอ่อน ต้นนี้ยายเฒ่าปลูกได้ประมาณหกเดือนแล้วนะคะ ปลูกง่ายโตไวค่ะ นางเสือดาวดูแลง่าย ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ นางเสือดาวจะมีพื้นใบสีเขียวจุดแดงๆค่ะ ก้านสีเขียว ต้นนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรได้นะคะ สูงมากๆ ยายเฒ่าก็มีมาอวดประมาณเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายเฒ่าด้วยนะคะ ลายสวยมากๆค่ะ ลวดลาย ยิ่งสะท้อนแสงยิ่งสวยนะคะ
แม่ฮ่องสอน โมเดล เป็นโครงการนำร่อง ภายใต้เงื่อนไขการใช้ประโยชน์ที่เกื้อกูลธรรมชาติ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือ